เลย ส่วนใครยังรู้สึกว่าเฮ้ยเพลงที่ปล่อยไปยังไม่ชอบเลย ก็ลองฟังเพลงต่อๆไปที่เดี๋ยวเราจะปล่อยนะคะทุกคนฝากติดตามด้วยนะคะ
โอ้ วันนี้ก็เป็นวันดีนะคะ วันสงกรานต์ของเรา พี่มาอวยพรหน่อย
อวยพรเร็ว
อวยพรอวยพรเร็วเร็ว โอ้ก็
นี่พอดีเลยเรามีอวยพรนี่ เรามีนี่น้ำมนต์
โอ้ ไป รับน้ำมนต์นะเริ่มค่ะก็ เอาวันสงกรานต์ทั้งทีเนาะก็ขอให้เดินทางไปไหนมาไหน ปลอดภัยต่อไป ค่ะก็เล่นน้ำอย่างปลอดภัยเนาะแล้วก็เล่นอย่างสนุกสนานนะคะ save ตัวเองด้วยนะคะ เราอย่ามีเพื่อนแบบนี้เราเล่น ก็นั่นแหละค่ะเล่นอย่างสนุกสนานแล้วก็ปลอดภัยด้วยนะคะขับขี่อะไรก็ระมัดระวังนะคะเมาไม่ขับนะคะทุกคน
Enjoy นะจ๊ะ
เย้ มา แล้วก็อันนี้ FYI มันน่าจะไม่อยู่กันแล้วล่ะทุกคนระวังโทรศัพท์ด้วยนะคะ
ก่อนที่จะไปสนุกกันที่งานสงกรานต์ต่อๆไป
ยังไงคะ
ตอนนี้
เรา
เราไปเล่นเพลงถัดไปกันเลยดีกว่าไหม
จะเล่น
เพลงสุดท้ายนะจ๊ะ
สุดท้ายจริงป่ะสุดท้ายจริงป่ะไม่รู้เหมือนกันแต่ว่า ดูให้จบเข้าใจไหมจ๊ะเข้าใจไหมจ๊ะ
เอายังอ่ะ เอายังอ่ะ
เอาละเริ่ม
ไปเลยไหมงั้น
ไปเลย
ทุกคนคะแค่ไหนอยนะคะ เตรียมพร้อมนะ
ใครอยากเปียก
ไม่ต้องพูดซ้ำกันไหมฉันไม่ได้ต้องนอน มันไม่ได้เหมือนตอน ได้ข่าวว่าเขาแบบนี้ เธอต้องให้ฉันยอม ให้เธอจองให้เธอได้เป็นที่หนึ่ง ฉันรู้ว่าเธอไม่รู้ว่าใครที่เธอ ก็เพราะว่าใจเธอมีแต่เขา แต่เธอลองคิด มาเดี๋ยวฉันจะไม่ เพราะเธอที่รักคนที่ใจเธอทำได้ รักเธอเท่าไรฉันรักเธอมากกว่า ไม่รู้ว่าเท่าไรเธอ บอก รักเท่าไร ให้มากกว่านั้น อยากให้เธอใครมากกว่าฉันรักกันเลยฉันคงไม่อาจ
ขอเสียงขอโทษหน่อยแล้ว
ถ้าสงกรานต์นี้ไม่รู้จะปะแป้งใคร เดี๋ยวนี้นี่ไงมาไม่ไปนะ จะอยู่กับเขาก็ดี แต่อยู่กับปืนนี่จะดีกว่า ที่อยากจะรู้จักกัน ขอสักวันได้ไหม เธอเขา รู้ว่าเธอไม่รู้ว่าเราที่สำคัญ ก็เพราะว่าใจเธอมันก็ แต่ถ้าเธอได้ลองคิด แต่เธอสักนิด เขารักเธอเท่าไรฉันรักเธอมากกว่า ไม่รู้ว่าเท่าไรก็แล้วเรามอง เขาให้เท่าไร จะให้มากกว่านั้น แต่ถ้าเธอไม่ใครมากกว่าฉันวัดกันเลยฉันคงไม่แพ้ อย่ามาวัดกันเลย เธอไม่รู้คนที่เธอสำคัญฉันไม่ยอมรักเธอมากกว่าเขาอีกเธอหลอก Baby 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 want your love. Baby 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 need your love. บอกให้ได้รักให้ได้รักเธอ พร้อมกันดังๆทุกคน เขารักเธอเท่า เขาให้เท่าไร จะให้มากกว่านั้น แต่ถ้าเธอไม่ใครมากกว่าฉันวัดกันเลยฉันคงไม่แพ้ ลองคิด มาให้ฉันสักนิด วัดกันเลยฉันคงไม่แพ้ ลองคิด มาให้ฉันสักนิด วัดกันเลยฉันคงไม่แพ้ ขอบคุณทุกคนมาก จอยไหมจอยไหม ยังไม่เปียกเลยอ่ะ เฮ้ยพี่ดังๆพร้อมกันเลย Let's go.
วัดแบบนี้แบบ หอมมากเลยอ่ะ หน่อย ไหนใครมีปืนฉีดน้ำอ่ะ ขอเห็นปืนฉีดน้ำหน่อยได้ปะ คือมันไม่สุดอ่ะ